อี พี ล่าสุดไหน
เออที่เราไปเจอ
แฟนเก่า
ความรัก
แฟนเก่าพี่เลยนะคะ
ต้องมาเนาะ
เออ
ถามจริงๆคือมันเขินจริงไหมหรือว่ามันยังไง
เขินสิ่งสำคัญคือเราไม่รู้ว่าว่าเป็นเขา นึกไหมอยู่ในบนเครื่องนึกเพราะเลยเราไปครั้งเดียวก็ไปบวชเขา
อ่ะ
อ่า
ไปบวชเขากับครอบครัวเขาเมื่อ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง ปีที่แล้ว
อืม
ก็ไม่คิดว่าการที่นึกถึงว่าเอ้ยฉันมาเลยครั้งหนึ่งเนี่ยขับรถมา หก ชั่วโมงเนี่ยจากกรุงเทพเนี่ยคือเดี๋ยวมาเจอครั้งก็ก็ตกใจ ก็เป็นคนที่เราแบบว่าเราเคยชื่นชอบเออแต่ก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ไม่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยคือพี่เป็นคนชอบคนเยอะ
เออ เออ
แล้วก็ mission ของพี่คือต้องมีเอ่อคนชอบทุกจังหวัด
โอ้ เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
เออแต่ว่าแต่ว่า
ต้อง
ไม่ไม่เราไปทุกจังหวัดแล้วเราได้
กับจังหวัด
ยังไม่ไปทุกจังหวัดเลยค่ะ
ชิมทุกจัง ไม่เราได้ชิมทุกจังหวัดไหมครับ
ก็ก็พยายามให้ได้มากที่สุด พยายามเอ่อ record เก็บ record ให้มากที่สุดอะไรเงี้ยเพื่อวันหนึ่งถามว่า เธอเป็นยังไงผู้ชายแพร่
เออ
เธอเป็นยังไงผู้ชายเลย
เออ
เออ
เลยก็ดี
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วผู้ชายเลยแล้วผู้ชายเลยคนนี้เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
คนที่คุยล่าสุดใช่ไหมฮะ
เออ
เออคนที่
คนที่
อี
ที่ออกอี
เจอ
พี เนี้ยค่ะ
อ๋อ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 
เอามีหลายเอาก็มีหลายคน
ใช่โป๊กที่คุยล่าสุดคือเลยด้วย
เออ อ่ะแต่ว่าที่
ที่คุยล่าสุดก็คือเลย แต่คนเนี้ยน่ารักเขาน่ารักนะคะเขาเขาก็เก่งทำ
ที่กอดกันอะไรอย่างเงี้ยได้คุยอะไรกันบ้างครับ
ไม่ได้คุยอะไรก็ตามนั้นตามคลิปเลยก็ขอบคุณบอกขอบคุณนะ
อ๋อ
ที่เอ่อเตรียมงานมาให้น้องๆอย่างดีอะไรเงี้ยผีตาโขนใช่ไหม
อ่า ไม่จริงจริงใครเป็นคนติดต่อเขาไปอ่ะ
เธอ มาย่ากับพี่นัท
แรง
บินลงไปหา ไปไล่ถามชาวบ้าน
หาหาคนเนี้ยเหรอ
ว่า
ใช่
อ๋อจะมาเซอร์ไพรส์เรา
แรง
ใช่มาย่ากับพี่นัทบินไป
อ่ะ
โอเค
ไปทำ research เพื่อจะหาคนนี้มา
ถูกต้องและชาวบ้านบอกคนนี้คนนี้อาจารย์ฟังอาจารย์ฟังฟัง
อ๋อรู้สึกไงว่าพี่จองกับพี่คัลแลนเขาเขินแทนเรา
ใช่ก็เขาไม่เคยเจอ moment อย่างนี้ไง
เขาม้วนเลยนะ
ถูกไหมล่ะแต่จะบอกว่าผีตาโขนนะต้องต้องไปนะแต่ถามว่า
ทำไมทำไม
รถติดสิบสองกิโลเธอ
โอ้
แล้วต่างชาติเต็มเลยอ่ะทุกคนทั่วโลกรู้จักหมดเลยแต่ฉันไม่เคยไปอายไหมล่ะอายสิแล้วจะไปเป็นลมในงานเขาด้วยเลยอย่างเงี้ย
เออ
พี่จองเขาก็เขินแบบนั้นอยู่แล้วแหละ เออกลับมาได้ฉันกลับมาได้ค่ะ
เขาดูกับ แต่คลิปเขาดูกับมิกกับเมียไม่กล้าแซวแบบว่า
จริงเขาไม่กล้าแซวแรงอ่ะ
หรือว่าแม่มีความสุขก็เลยแบบ
ใช่เขาไม่เคยเจอเออเขาเขาเคยแต่ฟังเรื่องราวเขาไม่เคยเจอตัวเป็นๆไง
อ่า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 
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หนุ่มๆของพวกเธอเขาก็ขี้เขินอย่างนี้แหละ
อ่า อ่าแล้วคัลแลนว่ายังไงบ้าง
ฮะอะไรรู้อยู่คนเดียว
จริงเหรอ
รู้คนเดียวพี่จองรู้ฉันก็หลุดตั้งแต่สนามบินแล้วสิพี่จองรู้อ่ะ
เออ
พี่จองรู้ก็เปิดหมดค่ะ ความลับไม่มีในโลกค่ะ
อ๋อ อ๋อถ้าเป็นพี่จองพี่จองก็คือ
แฉหมดเลยค่ะหลุดปากตั้งแต่สนามบินเลย
อ๋อแต่ว่าคัลแลน อ๋อ
อะไรรู้ได้อะไรรู้ได้
เออแล้วพอหลังจากจบแล้วมีการคุยกันหลังไมค์ไหมน้องสองคนเขาว่ายังไงถามไหม
ไม่ได้คุยแค่จบกันก็นอนเลยอ่ะ
เออ
ตื่นมาคิดว่าวันนี้ฉันต้องโดนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอออย่างนี้ต้องไปทุกจังหวัดมันจะต้องมีเขาต้องทำการบ้านเพื่อเราตลอดไหม
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะถ้าจูดี้เป็นเจ้าภาพอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดอย่างเงี้ยจูดี้อาจจะมองว่าเอ้ยเดี๋ยวจะพาไปจังหวัดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจูดี้จะเป็นจะเป็นเจ้าภาพเพราะน้องอาจจะอาจจะอาจจะหาข้อมูลลำบากนิดนึงจังหวัดเล็กๆจูดี้ก็ต้องเป็นคนหาแต่จังหวัดใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นคนหา
ครับ
เขาก็จะเป็นคนนำเราอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แล้วแต่ภาคใต้อย่างเงี้ยเขาเปลี่ยน
อ่า
จูดี้ไปจูดี้ไปภาคใต้น้อยกว่าเขาแน่นอน
เออประทับใจไหมครับกับทริปนี้เพราะว่าได้เจอคนเก่าๆด้วยแล้วก็ได้ไปถึงขีตาโขนเลยอะไรอย่างงี้
สำคัญที่สุดคือเทศกาลของเราดังไกลระดับโลกโคตรภาคภูมิใจเลยและก็ดีใจที่ได้ร่วมงานดีๆแบบนี้แต่ว่าเรื่องของความเขินความประทับใจมันมีอยู่แล้วแหละเพราะว่าทุกเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ยที่เราเอาใจเข้าไปทัชเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีเสมอ
<laughs> เออ
แต่เขาก็ไปขุดภาพสมัยสิบปีที่แล้วว่าเขาก็หล่ออยู่นะ
เออ
เอ
เป็นนายแบบด้วยนะ
อ แล้วแม่ไม่สวยเหรอลูก
เออ
แสดงว่าตอนนั้นเราก็แบบเออดาราตลอดเลยนะนายแบบ
เออ ก็เราฝังรากลึกว่าเราสวยตั้งแต่เด็กอะซึ่งภาพมันอาจจะฟ้องว่าไม่สวยแต่เมื่อเราเชื่อไปแล้วเราจึงสวย
เออ
เออ
สวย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 ท่อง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 หงหงหง
เออ
อ๋อท่องอย่างนี้เหรอท่องอย่างนี้เหรอ
อ๋อท่องอย่างนี้เลย
เออ
อันนี้เป็นคาถาใหม่เหรอหงหงหง
คาถาใหม่คาถาใหม่
อ่ะท่องใหม่
หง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  ถูกต้อง
เราเราสู้เราสู้เราสู้เจ๊หงได้ไหมเขาหนึ่งหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบคนของเราได้ถึง
สู้ไม่ได้เอาอะไรไปสู้เขาอะ เขาหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ดคนของเราก็จะเป็นร้อยหกสิบเก้าคนอะไร
จริงเหรอ
ฮะที่เราไปชอบเขาไงแหมเธอที่ฉันตามในไอจีเป็นพันแล้วฉันก็ชอบหมดพันคนนั่นแหละแต่มันไม่ชอบกูกลับเฉยๆไง
อืม ครับ
นั่นแหละประมาณนี้ อันไม่มีไม่มีไม่มีไม่ได้ไงลูกไม่มีได้หนอ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ถือเคสหรือยังไงครับพี่จูดี้
ไม่ถือเคสกัน เขาไม่เอากูไงครับ
<laughs>
เขาไม่เอาแม่ไงลูกขอโทษขอโทษขอโทษไม่เอาแม่ไงลูกเออไม่มี
อืม
โสด
อ่ะไม่กล้าจีบเหรอหรือเราถ้า
มีคนมีคนคุยคุยก็ก็พอแล้วคุยกันพอแล้วเพราะว่าพี่ไม่อยากให้ใครมา status กับพี่เพราะพี่ขี้เบื่อขี้รำคาญและการถูก status นั่นคือการปิดโอกาสคนต่อไป
อืม
ทุกพื้นที่มีแต่แกลนเฮ้ยทุกพื้นที่มีโอกาส
เฮ้ย เออ
อันนี้อันนี้ก็คือถ้าพูดถ้าพูดภาษากันนี้ก็คือกินเล่นๆเหรอครับ
ไม่ได้กินเล่นๆสิเราเราเราก็นั่นแหละมันกระชุ่มกระชวยหัวใจอ่ะใช่ไหม
อ่า เออก็คุยกันไปปกต
อ่ะมีงานทุกวันก็เห็นอยู่ออกจากบ้านทุกวันจะไม่มีเวลาไปดูแลใครในเมื่อเราดูแลเขาไม่ดีเราเปิดโอกาสให้เขาไปมีสิ่งดีๆดีกว่าป่ะ
ิ ครับ
แต่ถ้าเขาอยากมาลองเล่นกับไฟกับเราอ่ะ
ครับ
อย่ามาเล่นกับไฟแล้วเราสิ่งดีๆมาสิเข้ามาเลยไดเรกมาเลยเปิดดูตลอด
เล่นกับไฟ เออเออเออ
ก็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 ที่ตามไอจีไปตามกูกลับบ้าง
เอาแค่นี้ก่อน
<laughs>
เออเอาแค่นี้ก่อน
เออก็ขอเป็นหงหงหง
เออ เอามีอะไรจะคุยกับหงอีกไหมคะหงจะไปแล้วค่ะ
เออ ที่ที่ขอถามอีกหนึ่งเรื่องกับทริปเลยมันก็มีเหมือนว่า ทริปที่เหมือนซาแซงอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นความคืบหน้าตอนนี้เป็นไง
อ่านิดนึง ความคืบหน้าไม่มีพี่ก็อัปเดตกับมาย่าตลอดเลยอย่างเงี้ย
อืม
บางครั้งที่แล้วพี่ตอบไปพี่รู้ไม่ครบทุก loop เห็นไหม
เออ
ช่องว่างก็คือว่าพอเรารู้ไม่ครบทุก loop เราไปตอบไปมันก็จะมีช่องว่างว่าพี่จูดี้ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาย่าออกงาน
อ๋อ
ออกไปรับรางวัลไปถามมาย่าเลยใช่เพราะว่าพี่จูดี้เนี่ยรู้ไม่ครบที่รู้ไม่ครบพอไปตอบปุ๊บเนี่ยมันก็เลยไม่น่ารักไงมันก็จะมีเอ่อช่องว่างหรือว่าสิ่งที่ตอบแบบไม่ไม่ครบทุก
อ๋อ อ๋อ ครับ
loop พรุ่งนี้มาย่าออกงานรับรางวัลไปเลย
อืมแต่ว่ามีการเตรียมรับมืออะไรอย่างไงเพราะว่ามักจะโดนอะไรอย่างเงี้ยบ่อย
ไม่มี ไม่มีน้องไม่มีปัญหาหมายความว่าน้องน้องน้อง คือคนรอบข้างเนี่ย
ๆครับ
ก็รู้ว่าอันไหนไม่ให้มันมากเกินไปเนี่ย
อืมครับ
น้องทำงานลำบาก
ครับ
แล้วเขาก็ต้องคิดแทนน้องแหละน้องจะ
อืม
จะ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 รู้สึกยังไงแต่ตัวน้องเองอ่ะไม่ได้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 ออกปากว่าต้องจัดการอย่างนั้นไม่มีไม่มีเลยค่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวก็ค่อยๆมาคุยอัปเดตกันอีกทีหนึ่งเนาะแต่ตอนนี้คือสบายๆก็ออกทริปอะไรปกติ
ใช่ สบายสบายถ้ามีพี่อยู่ไม่ต้องกลัว
ทำไมพี่จูดี้จัดการได้
ก็วิ่งเข้ามาปุ๊บเห็นหน้าพี่เนี่ยผ่านแว่นเนี่ยก็ถอยหลังกลับเข้ารถแล้ว
เออ
ในในในกรณีที่เอ่อที่ที่มีพฤติกรรมที่ไม่น่ารักนะ
อ่า
แต่สิ่งที่พี่ต้องเน้นย้ำตรงนี้คือ เอฟ ซี แฟนคลับของพี่จองคัลแลนน้องแดนน่ารักเยอะมากทั่วประเทศพี่จะตอบอะไรไปพี่กลัวกระทบจิตใจ
น่ารักจริง
เอฟ ซี ที่เขารักมากๆเพราะเขาน่ารักทุกคนทุกพื้นที่อันนี้คือสิ่งที่พี่กังวลคือสิ่งที่พี่
อ๋อ ครับ
concern เพราะนั้นเนี่ยแฟนคลับที่น่ารักเยอะมาก ไม่อยากพูดประเด็นนี้มากเพราะว่าจะไปกระทบ
ขอบคุณพี่จูดี้ค่ะ
ดีมากขอบคุณมากค่ะ
อ่ะสวยๆอ่ะสวยๆไป อ่ะค่ะ
มีภาพนิ่งสภาพไปล่ะโอ้ไปถ่ายภาพนิ่งสภาพสิมีไมค์ซ้อนเข้ามาที่ให้มันดูสวยๆ
เออ
เอ อ